พระอริยสงฆ์ทรงอภิญญา เหนือเวทนา ได้มีโอกาสพบพระภิกษุรูปหนึ่ง ซึ่งงดงามในปฏิปทาอย่างมาก ทราบต่อมาว่า ท่านชื่อหลวงพ่อสุทัศน์โกสโล วัดกระโจมทอง อำเภอบางกรวย จังหวัดนนทบุรี เป็นพระกรรมฐานอายุ 85 ปีเศษ ไม่มียศถาบรรดาศักดิ์ใดๆ แม้แต่ชั้นพระครู บวชมานานกว่า 60 พรรษา ฉันอาหารมังสวิรัติตลอดมา เคยเดินธุดงค์ออกจากทางระนอง เกาะสอง ข้ามไปพม่า เกือบเอาชีวิตไปทิ้งกลางป่า กับสหธรรมิก อีก2รูปที่ไปด้วยกัน หลวงพ่อสุทัศน์เป็นคนปากใต้อยู่ปากพนัง นครศรีธรรมราช บวชตั้งแต่อายุ 20 ปี เพราะสูญเสียน้องสาวไปแล้ว จึงเกิดความโศกเศร้า จนกระทั่งจิตรวมเป็นสมาธิ เห็นน้องเดินวนรอบๆร่างตัวเอง แต่เท้าไม่ติดพื้น ครั้นอายุครบบวช ก็ได้ฝากตัวเป็นลูกศิษย์ หลวงพ่อท่านนุ่มเกสโร หรือพระครูประภาสภูมิสถิต วัดคงคาสวัสดิ์ อำเภอปากพนัง นครศรีธรรมราช หลวงพ่อท่านนุ่มได้สอนกรรมฐานเบื้องต้นให้ จากนั้นไปศึกษาต่อกับพระครูภาวนานุสาร ที่วัดชายนา ต่อมาไปอยู่จำพรรษาวัดไสงาม อำเภอดอนมะสัง จังหวัดสุพรรณบุรี ท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระวรรณรัตน์ วัดเชตุพน กรุงเทพมหานคร ให้ท่านมายกวัดร้างในบางกรวย ให้เป็นวัดตามเดิม เมื่อพ.ศ. 2512 และมีนามว่า วัดกระโจมทอง บางกรวย นนทบุรี หลวงพ่อสุทัศน์ ท่านเน้นสอนกรรมฐานในเชิงวิปัสสนา แบบสติปัฏฐานสี่ และท่านให้ความรู้ในเชิงปฏิบัติได้อย่างระดับเคร่งครัด คนปฏิบัติธรรมมักจะได้พบกับความสงบสุข เยือกเย็นแบบมีปัญญา สิ่งหนึ่งหลวงพ่อสอนผู้คนให้เกิดความเข้าใจในเรื่องการแผ่กุศลว่า เมื่อทำบุญแล้ว การกรวดน้ำนั้น ควรแผ่บุญกุศลให้กับตนเองก่อน เพื่อเป็นการบำเพ็ญสะสมบารมี จากนั้นจึงค่อยแผ่เมตตาให้กับสรรพสิ่งอื่นต่อไป เพราะถ้าตัวเราไม่มีบุญมากพอ แล้วจะเอาบุญที่ไหนไปให้ต่อสรรพสิ่งได้ การฝึกจิตจำเป็นต่อชีวิตอย่างไรบ้าง ท่านเมตตาบอกว่า จิตคนเรา วันหนึ่งวันหนึ่ง รับรู้หลายเรื่อง ทั้งดีและร้าย สุขและทุกข์ ตลอดทั้งเครียดและไม่เครียด ถ้าเราสะสมเอาไว้ในจิตมากๆ โดยไม่คิดทำความสะอาดเลย สักวันเราอาจจะเป็นบ้าได้ ดังนั้น การฝึกจิต จึงเป็นการสะสางสิ่งต่างๆให้ออกไปจากจิตบ้าง ทำให้จิตเบา ยกจิตให้สูงขึ้น มีความเมตตา ที่ประกอบไปด้วยปัญญา ชีวิตจะราบรื่นขึ้นไปตามลำดับ การทำงานของผู้คนแข่งกับเวลาเสมอ จะเอาเวลาไหนมาฝึกจิตดี ตราบใดที่หายใจอยู่ หายใจอยู่ก็ฝึกได้ ขณะที่เราทำงานอยู่ เราก็สามารถตามดูลมหายใจเข้าออกได้ เมื่อตามดูแล้ว นั่นแหละคือการปฏิบัติฝึกจิต เรามีวิธีตรวจสอบอย่างไรว่า การปฏิบัติฝึกจิตของเราได้ผล เมื่อมีเหตุการณ์ที่ทำให้เสียใจ เป็นทุกข์ เข้ามากระทบต่อจิตใจเรา เฝ้าสังเกตดู ใจเราเบา ใจเรานิ่งได้ไหม เมื่อมีอะไรมากระทบ ถ้าเรานิ่งสงบได้คือสอบผ่าน แต่ถ้ายังหงุดหงิดบ้าง โกรธบ้าง แต่หายเร็ว เมื่อมีสติเข้ามากำกับ ก็ถือว่าการฝึกมีความก้าวหน้าดี หลวงพ่อย้ำว่า ธรรมะ เป็นธรรมชาติที่มีอยู่มาก่อนแล้ว ถ้าเราฝึกเป็น ใจเราจะเป็นธรรมชาติมากขึ้น และได้รับแต่สิ่งที่ดีๆ ในการใช้ชีวิตตลอดไป นับว่าได้ธรรมะที่ดี เป็นภูมิคุ้มกันจิตใจ ให้มีแรงใจในการดำเนินชีวิตมากขึ้นทีเดียว ท่านใดมีโอกาสได้ไปกราบหลวงพ่อสุทัศน์ นับว่ามีบุญยิ่งนัก ที่ได้ฝึกจิตปฏิบัติใจกับพระ ที่ประเสริฐในธรรม ที่ยังดำรงธาตุขันธ์อยู่